เรียนคณะผู้บริหารโรงเรียนสตรีทุ่งสง ท่านวิทยากร ท่านรองศาสตราจารย์ ดรมนสิทธิ์ สิทธิสมบูรณ์ ผู้มากด้วยความรู้ความสามารถ และก็สวัสดีคุณครูโรงเรียนสตรีทุ่งสง และคุณครูอีกสามโรงเรียน ที่ขอเข้าร่วมในการพัฒนาตนเอง ในครั้งนี้ ดิฉันนางสุภาพรคงคานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีทุ่งสง โรงเรียนสตรีทุ่งสงเห็นความสำคัญในการพัฒนาตนเองของคุณครู รวมถึงเห็นความสำคัญในการสนับสนุนให้คุณครูมีความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพ จึงเป็นที่มาของการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การขอมีแล้วก็เลื่อนวิทยาฐานะตาม ว.พี เอ ซึ่งเป็น ว.ใหม่นะคะ ที่คุณครูทุกท่านจะต้องเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไป การอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ โรงเรียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณครูจะได้รับความรู้ความเข้าใจในการทำข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานวิชาชีพ และการจัดทำข้อตกลงตามประเด็นท้าทาย จนทำให้คุณครูสามารถที่จะทำข้อตกลงต่างๆได้ถูกต้อง นำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในวิชาชีพ แล้วก็นำไปใช้ในการเลื่อนขั้นนะคะ เงินเดือนรวมถึงใช้ในการคงไว้ซึ่งวิทยาฐานะของคุณครูแต่ละวิทยาฐานะด้วย วันนี้โรงเรียนก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านวิทยากรนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ดรมนสิทธิ์ สิทธิสมบูรณ์ ซึ่งท่านมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็มีความสามารถในเรื่องนี้เป็นอย่างสูง ก็ขอให้คุณครูทุกท่านได้รับความรู้นะคะ แล้วก็นำความรู้ที่ใช้ในการอบรมไปใช้ในการขอมีแล้วก็เลื่อนวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ ว.พี เอ รวมถึงใช้ในการคงวิทยาฐานะของท่าน แล้วก็ใช้ในการเลื่อนขั้นเงินเดือน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะส่งผลอย่างยิ่งต่อคุณภาพของผู้เรียนของโรงเรียนสตรีทุ่งสง และคุณภาพผู้เรียนของนักเรียนโรงเรียนอื่นๆด้วยค่ะ วันบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การขอมีแล้วก็เลื่อนวิทยาฐานะตาม ว.พี เอ Performance Agreement ค่ะ